แต่ก่อนเราไม่รู้พุทธวจนะเนี่ยเรามองอริยบุคคลเนี่ยมันไกลมาก <coughs> มองไกลมาก ทีนี้ยังไม่ต้องมองไปถึงอรหันต์ตอนนี้เรามองโสดาบันก่อน นะ โสดาบันคุณธรรมความเป็นโสดาบัน รวบรวมไว้ให้แล้วในหนังสือเล่มนี้ นะ คู่มือโสดาบัน50กว่านัยยะ50กว่านัยยะ เอาไปตรวจสอบดูตัวเองว่าตัวเองมีคุณธรรมตามนี้หรือเปล่า โหลดได้ในแอปพลิเคชันก็ได้ นะแอปพลิเคชันพุทธวจนะ นะ ถ้าเรามีคุณสมบัติตามนี้พระผู้มีพระภาคให้พยากรณ์ตนและตนนั้นแหละว่าเป็นโสดาบันแล้ว องค์ความรู้แบบพื้นๆอย่างนี้แหละ นะ ที่ ปุถุชนจะไม่มาสังเกต ปุถุชนก็จะไปสังเกตเรื่องอื่น เขาจะมีองค์ความรู้ เยอะแยะมากมายแต่เป็นความรู้นอกตัวเองหมดเลย แต่นี้เป็นองค์ความรู้ในตัวเอง ดังนั้นพระองค์จึงบอกว่า <coughs> ที่ที่สัตว์ ไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายไม่จุติไม่อุบัติ ใครๆไม่อาจถึงที่สุดนั้นได้ด้วยการไป แต่ในร่างกายที่ยาวประมาณวาหนึ่งนี้ที่ยังประกอบอยู่ด้วยสัญญาและใจนี้เอง เป็นที่ที่สัตว์ไม่เกิดไม่แก่ไม่ตายไม่จุติไม่อุบัติ นะ ต้องกลับเข้ามาศึกษาตรงนี้ในกายในใจเหล่านี้ แต่กายของเราเนี่ย พระองค์บอกว่า ปุถุชนที่ไม่เคยสดับในคำตถาคตเนี่ย อาจจะยังพอเบื่อหน่ายได้บ้าง ในกายอันเป็นที่ประชุมแห่งมหาภูตะทั้งสี่นี้ แต่สิ่งที่เรียกว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างนั้น ดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดคืนตลอดวัน ปุถุชนที่ไม่เคยสดับเนี่ยไม่อาจรู้เลยว่าจิตมโนวิญญาณเนี่ยเกิดดับ เพราะมันเร็วมาก ดังนั้นพระองค์จึง ให้เราทำความเข้าใจกับสิ่งที่เรียกว่าจิตมโนวิญญาณ จิตมโนวิญญาณรวมไว้ให้แล้วเล่มนี้ทำแผนผังไว้ให้ด้วย นะว่ามันเกิดยังไงมันดับยังไงอะไรเกิดก่อนอะไรเกิดหลัง นะ พระศาสดาตรัสชัดเจนหมด พระองค์เปรียบเหมือนเรือนหลังหนึ่ง มีหน้าต่างทางทิศตะวันออกมีฝาเรือนทางทิศตะวันตก สมมตินี้เป็นฝาเรือน เมื่อแสงแห่งดวงอาทิตย์ ส่องเข้ามาทางช่องหน้าต่างด้านทิศตะวันออกแล้ว คือสุริเยเนี่ยส่องมาแล้วเนี่ย รัศมีคือรอยแดดเนี่ยรอยแดดพระองค์ใช้คำว่ารัศมี จะปรากฏณที่ไหน สาวกบอกว่า ปรากฏที่ฝาเรือนด้านทิศตะวันตก นะ เราก็จะเห็นรัศมีของแสงนี้ปรากฏที่กระดาษ นะ เราไม่เห็นลำแสงแต่เห็นรัศมี รัศมีเกิดเพราะอะไรเพราะลำแสง และเพราะกระดาษ ถูกต้องไหม และสองสิ่งนี้ต้องชนกันถ้าไม่ชนไม่มีถ้าชนถึงมี การชนเรียกว่าผัสสะหรือสัมผัส นะ สัมผัสณจุดสัมผัสนี้ถ้าเรามายืนณจุดสัมผัสจับตัวเราย่อลงเล็กเหลือจิ๊ดเดียวแปนยืนณจุดสัมผัสจะเห็นอะไร พระศาสดาบอกณจุดสัมผัสเธอจะเห็นสามอย่าง หนึ่ง ไล่ตามอายตนะ ยกมาหนึ่งอายตนะมโนละกันทางใจ หนึ่งเธอจะเห็นมโน คือเห็นลำแสง เห็นสุริเย สอง เห็นธรรมังคือฉาก นะ ธรรมังหรือธรรมารมณ์ นะ หรือตัวที่ตั้งวิญญาณสี่นั่นเอง นะที่เป็นฉาก สาม จะเห็น รัศมี คือรอยแดด ดังนั้นพระผู้มีพระภาคจึงบัญญัติองค์ประกอบของผัสสะมีสาม องค์ประกอบทางใจก็คือหนึ่งมีมโนมีธรรมังมีมโนวิญญาณ และต้องบอกมโนวิญญาณด้วยนะเพราะพระองค์เนี่ยคำพูดพยัญชนะของพระองค์เป็นปฏิจจสมุปปนธรรมด้วย อย่าลืมว่าพระพุทธเจ้าของเรา มีคำพูดที่เรียงลำดับเป็นปฏิจจสมุปปนธรรม นี้มาก่อนจึงมีคำนี้คำนี้มาจึงมีคำนี้ ดังนั้นจะเห็นว่าพระองค์เรียกว่ามโนวิญญาณไม่ใช่วิญญาณมโน เพราะลำตัวสุริเยเนี่ยคือมโน และตัวรัศมีคือวิญญาณต้องเรียกมโนวิญญาณ นะ เหมือนพระองค์เรียกดินน้ำไฟลม พวกเราเกิดมาสัตว์ในครรภ์เนี่ยดินมาก่อน จากนั้นตามด้วยน้ำน้ำเลือดน้ำเหลืองเข้าไป จากนั้นเริ่มมีความร้อน คลอดออกมาลมเข้านะ แต่เวลาตายเป็นไงลมไปก่อน ตัวเย็นธาตุไฟหมด ธาตุน้ำตามมาคืนน้ำนะ ธาตุสุดท้ายดิน นะ เนี่ย ดังนั้นเราจะเห็นว่าพระองค์จะพูดดินน้ำไฟลมทั้งชีวิตไม่มีการสลับลำดับ เรียงลำดับเป๊ะ แล้วเวลาพระองค์พูดมารดาบิดา พระองค์ก็จะพูด แม่ก่อนพ่อ ดังนั้นคนไทยฝึกเรียกใหม่เราเรียกพ่อแม่ต้องเรียกแม่พ่อนะ เพราะเวลาเราเรียกมารดาเรายังเรียกมารดาก่อนเลยใช่ไหมมารดาบิดานั่นแหละเรียกถูกถูกเพราะอะไร เพราะพระผู้มีพระภาคบอกว่าใครมีอุปการะก่อน บุพกาลีบุพกาละ กาลีกาละแปลว่าการกระทำบุพพะแปลว่าแต่ก่อน ใครมีการกระทำก่อนก็คือมารดา มารดามีอุปการะบุตรก่อนบิดา คือ เลี้ยงดูบุตรในครรภ์ก่อนบิดา9 เดือน นะ และยังโยงไปเรื่องการตอบแทนบุญคุณอีกนะ เมื่อใครมีอุปการะก่อนต้องตอบแทนก่อนดังนั้น การใช้จ่ายทรัพย์ที่สอนไว้จึงให้ตอบแทนมารดาก่อนบิดา นะ เห็นนะ นี่คือความสอดรับกันของพระธรรมไม่มีการขัดแย้งไม่มีการลัดลำดับเลย ดังนั้นในตรงนี้พระองค์จึงบัญญัติมโนวิญญาณก็ให้เข้าใจว่าไม่ใช่พระองค์นึกอยากจะบัญญัติก็บัญญัติ แต่บัญญัติตามเหตุปัจจัย อันนี้เราจะเห็นว่า พระศาสดาเราเลิศมาก และคำพูดลักษณะแบบนี้จะไม่มีในผู้ใดนอกจากพระพุทธเจ้า พระองค์บอกเลยพระองค์คือคนเดียวที่พูดได้แบบนี้ พูดได้เป็นปฏิจจสมุปปนธรรม เรียงลำดับเหตุปัจจัยหมด เมื่อมโนเกิดจึงมีวิญญาณ แล้วจิตมาเมื่อไหร่ล่ะ จิตมาเมื่อไหร่ วิญญาณปรากฏคือจิตเกิด พระองค์บอกปฐมังจิตตังอุปนังปฐมังวิญญาณังปาตุภูตัง แรกจิตเกิดก็คือแรกวิญญาณปรากฏเห็นนะ ไม่ต้องไปอธิบายอะไรใหม่ เอาพระสูตรมาเชื่อมพระสูตร เอาคำพระพุทธเจ้ามา อธิบายคำพระพุทธเจ้าด้วยกัน นี่คือลักษณะของการ อธิบายไม่ใช่ไปพูดใหม่ ดังนั้นคำสอนสาวกไม่มีหรอก มีแต่คำสอนของตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะ แล้วสาวกซึ่งแปลว่าผู้ฟังเนี่ย ฟังมาแล้วนำมา ใคร่ควร ทรงจำใคร่ควร แล้วนำมาเชื่อมโยง นะ เพื่อให้เกิดความเข้าใจ คำว่าจิตมาจากไหนจิต มาจากเพราะวิญญาณปรากฏ วิญญาณปรากฏคือจิตเกิด ดังนั้นพอรัศมีเกิด วิญญาณก็มาเลย ลำแสงมา แล้วชนฉากเป็นประกายออกมา เรียกรัศมี รัศมีกับลำแสงอันเดียวกันไหม อันเดียวกันแต่อยู่คนละช่วงใช่ไหม ช่วงที่ถ้ายังไม่ชนก็เป็นลำแสงเฉยๆแต่พอชนปุ๊บรัศมีมา แต่รัศมีถ้าไม่มีลำแสง มีรัศมีได้ไหม พอดับเลเซอร์ปุ๊บสีเขียวหาย ก็แสดงว่าเนื้อของรัศมีก็คือเนื้อลำแสงนั่นเองถูกต้องไหม ดังนั้นวิญญาณกับมโนก็เป็นสิ่งเดียวกัน แต่อยู่กันคนละจังหวะ มโนเป็นธาตุรู้พร้อมจะรู้แต่ยังไม่ชนยังไม่กระทบ เลยยังไม่เกิดรัศมี ตรงรัศมีพระองค์จึงเรียกกิริยาที่รู้แจ้ง มันเกิดอาการรู้แจ้งแล้ว เนี่ยพออาตมากดเลเซอร์ปุ๊บเนี่ยปั๊บเนี่ยโอ้โหความรู้แจ้งมันวิ่งวิ่งไปอย่างโน่นน่ะโน่นมันฉากเนาะ แต่พอขวางอยู่ตรงนี้ปั้งมาอยู่ตรงนี้เห็นไหม มันพร้อมจะรู้นะมันพร้อมจะรู้แล้วแต่ยังไม่ชนเลยมันยังไม่รู้แต่พอชนปั้งรู้เลย นะ รัศมีเรียกวิญญาณ ตรงนี้ รู้ตรงนี้ได้เพราะอะไรเพราะพระสูตรเรื่องของ การละนันทิ ว่าถ้าไม่มีราคะนันทิตัณหา ในกัปพลีกาลาหารแล้วไซวิญญาณก็เป็นสิ่งที่ตั้งอยู่ไม่ได้เจริญงอกงามไม่ได้ นะแล้วพระองค์ก็อุปมาที่เปรียบเหมือนพิติคือฝาเรือนพอฝาเรือนไม่มีไปตั้งที่ดินพอดินไม่มีไปตั้งที่น้ำพอน้ำไม่มี อัปปติทิตังวิญญาณัง วิญญาณไม่ปรากฏก็แสดงว่าทีแรกวิญญาณปรากฏไง นั่นแสดงว่าพระองค์เปรียบรัศมีเหมือนวิญญาณไงถูกต้องไหม แล้วบอกว่าวิญญาณไม่ปรากฏเพราะไม่มีฉาก ก็แสดงว่าย้อนหลังไปตอนมีฉากวิญญาณปรากฏใช่ไหมวิญญาณปรากฏคือรัศมีปรากฏใช่ไหม ดังนั้นรัศมีคือวิญญาณใช่ไหมล่ะนั่นน่ะ ดังนั้น อ่านพระสูตรต้องอ่านดีๆนะอ่านจนจบแล้วทวนไปทวนมาดีๆนะ คำตอบบางทีอยู่ตรงท้ายอยู่ตรงหน้าบ้างแล้วต้องย้อนกลับมาดูข้างหน้าอ๋ออยู่ตรงนี้เอง นะ ดังนั้นรัศมีที่พระองค์บอกรัศมีก็คือรอยแดดที่เกิดจากสุริเย นะบาลีใช้คำว่าสุริเย แล้วพอชนปุ๊บ เกิดรอยแดดเนี่ยพระองค์เรียกแผ่นตรงนี้เรียกแผ่นแดดแผ่นรอยแดดเนี่ยเรียกรัศมี เราจำบาลีไว้ก็ได้นะสุริเยกับรัศมี <coughs> นะ รัศมีภาษาไทยบาลีใช้ รอเรือสอเสือจุดมอม้าสระอิรัศมิ นะ ดังนั้นเมื่อเรารู้แล้วว่ารัศมีคือวิญญาณ และวิญญาณปรากฏคือจิตเกิด นะก็ต้องจำ keyword พระสูตรนี้ปฐมังจิตตังอุปนัง ปฐมัง ปฐมัง แปลว่าแรกหรือหนึ่งนะ จิตตังก็คือจิตอุปนังแปลว่าเกิดแรกจิตเกิด ปฐมังวิญญาณังปาตุภูตังคือแรกวิญญาณปรากฏ ดังนั้นจิตก็ตามมา ถ้าเรียงลำดับก็ต้องเป็นมโน วิญญาณแล้วก็จิต ใช่ไหม จากนั้นจิตก็ผูกติดกับอารมณ์ไปเพราะอำนาจของความเพลินธรรมราคะธรรมนันทิ เพราะอำนาจของความเพลินความพอใจผูกติดอารมณ์ไป สิ่งที่มีการเกิดแสดงว่าจิตมีการเกิดใช่ไหม เมื่อจิตมีการเกิดคืออุปปันนัง ปฐมังจิตตัง อุปปันนัง อุปปันนังหรืออุบัติ เมื่ออุบัติหรืออุปาโทปัญญายติเสื่อมมีไหม มี ดังนั้นจิตเสื่อมได้ไหมได้ สิ่งใดเสื่อมได้สิ่งนั้นดับได้ไหมได้ ดังนั้นจิตดับได้ไหมได้ พระองค์จึงบอกว่ารัตติยาจะทิวะสัสสะจะ อัญญเทวะอุปชติ อัญญังนิรุชติ สิ่งที่เรียกกันว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างนั้น ราตรีบ้างกลางวันบ้าง อื่นเกิดอื่นดับ สำนวนภาษาไทยก็จิตดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดคืนตลอดวัน จิตเกิดดับตลอด ดังนั้นถ้าจิตเกิดดับจิตเป็นอมตะใช่ไหม ไม่ใช่ อย่าไปได้จิตที่เป็นอมตะมาครองนะไม่ใช่นะ จิตเป็นสังคตะ ดังนั้นพระผู้มีพระภาคตอกย้ำจิตอีกอันว่าจิตตังภาเวยังสังคตะเมตัง จิตนี้เป็นสังคตะ จบเลยทีนี้นะ ฝึกจิตรักษาจิตฟอกจิตกันมานึกว่าได้จิตที่ขาวผ่องบริสุทธิ์ประภัสสรมาครองไม่ใช่ซะแล้วต้องโยนทิ้งนะ จิตไม่ตายไม่มีจิตมีแต่ตายอย่างเดียว เกิดตายเกิดตายตลอดจิตนี่ นะ แต่ฝึกมันรักษามันดูมันเพื่อรู้จักมันว่ามันเกิดมันดับมันเป็นอนัตตาแล้วทิ้งมัน แต่ตอนที่ยังทิ้งมันไม่ได้เนี่ย มันจะได้อยู่ในภพที่เป็นกุศลจะได้สร้างอุปนิสัยให้มาก มันจะได้ไม่ไปก่ออกุศลแล้วเดี๋ยวพาเราไปทุกขติไง ก็เลยต้องรักษามันฝึกมันไว้ แต่ไม่ใช่ฝึกมันซักฟอกมันจนมันขาวผ่องแล้วได้มานะ จิตประภัสสรจริง พระผู้มีพระภาคก็บอก จิตนะ จิตเนี้ยมันประภัสสรมิทัง <coughs> จิตนี้ประภัสสรจิตนี้ผุดผ่อง แต่ก็บอกอีกว่าอุเบกขาก็ประภัสสรเหมือนกัน ดังนั้นคำว่าประภัสสรผุดผ่องเนี่ยมันไม่ใช่ไม่ตายนะมันตายเหมือนกันนะ เนี่ย เราก็ต้องเอาพระสูตรมาเปรียบเทียบให้เห็นให้ชัดให้ครบหมด ไม่งั้นนักปฏิบัติงงนะ ดังนั้นพอนำพระสูตรเกี่ยวกับเรื่องจิตก็เลยทำมาใส่อยู่ในผังจิตมโนวิญญาณ นะ เอาพระสูตรมาเปรียบเทียบให้เห็นเลยตั้งแต่จิตนี้ประภัสสรประภัสสรใช่ไหม อมตะหรือเปล่า นะ ไม่ใช่ จิตตังภาเวยังสังคตะเมตังจบเลยตัวนี้จิตเป็นสังคตะโอ้โห แล้วจิตเกิดมาได้ยังไงเกิดเพราะวิญญาณปรากฏแล้ววิญญาณมาจากไหนวิญญาณมาจากมโน นะ และพระผู้มีพระภาคก็ตอกย้ำอีกสิ่งที่เรียกว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างนั้นดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดคืนตลอดวัน โอ้โหเน้นย้ำตลอดเลย เมื่อไม่เข้าใจตรงนี้จึงคิดว่าวิญญาณหรือจิตเวียนว่ายตายเกิด <coughs> จึงเป็นมิจฉาทิฏฐิของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นจำนวนมาก มิจฉาทิฏฐิแม้กระทั่งภิกขุในธรรมวินัยสมัยก่อนชื่อสาติเกวัตบุตร สาติเกวัตบุตรบอกข้าพระองค์นะ รู้ทั่วถึงธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงแล้วอย่างนี้ว่า นะ วิญญาณนี้แหละแล่นไปท่องเที่ยวไปหาใช่อย่างอื่นไม่ พระศาสดาก็เลยบอกว่าสาติ เธอเคยได้ยินตถาคตสอนเรื่องนี้แก่ใครที่ไหนเมื่อไหร่ สาติตอบไม่ได้ ก็เลยถามภิกขุทั้งหมดเพราะเรียกมาประชุมกันเรื่องนี้เลย มีผู้ใดเคยได้ยินว่าตถาคตสอนว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดบ้าง ไม่มี เสร็จเลยสาติโมฆบุรุษโดนเลยนะ เรากล่าวว่าวิญญาณเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมโดยปริยายเป็นอันมากไม่ใช่หรือ เว้นจากเหตุปัจจัยแล้ววิญญาณมิได้มีไม่ใช่หรือ วิญญาณเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมคืออะไรคือรัศมีมันเป็นปฏิจจสมุปปนธรรม รัศมีแสงสีเขียวเกิดจากเหตุคืออะไรคือสุริเยกับธัมมัง ต้องชนกัน ต้องมีทั้งสองอันแล้วชนกัน ดังนั้นสีเขียวมีไม่ได้ถ้า ลำแสงไม่มี ลำแสงมีฉากไม่มีสีเขียวก็มีไม่ได้ ฉากมี สีเขียวไม่มี ลำแสงไม่มีสีเขียวก็มีไม่ได้ ลำแสงมีฉากมีแต่ดันไม่ชนกันก็สีเขียวมีไม่ได้ใช่ไหมรัศมีมีไม่ได้ ต้องมีทั้งสองหนึ่งสองแล้วชนกัน นะ ดังนั้นองค์ประกอบที่สามเกิดจากเหตุปัจจัยคือสององค์ประกอบนั้นชนกัน ธรรมะนี้เรียกว่าปฏิจจสมุปปนธรรมธรรมะที่เกิดจากเหตุ รัศมีหรือสีเขียวนี้เกิดจากเหตุคือตัวนี้กับตัวนี้แล้วชนกัน นี่ อย่าลืมนะว่าพระศาสดาของเราบอกว่า ยากจะหาอุปมา ขนาดพระพุทธเจ้าบอกโอ้โหอุปมาเรื่องจิตนี่หายากมากนะ แต่พระองค์ก็หาจนได้ แล้วใช้แสงนี่แหละ นะ แล้วความชัดอีกอย่างหนึ่งก็คืออะไร เวลาแสงสีเขียวที่ปรากฏในกระดาษแผ่นแรกนะ หายไปปุ๊บไปเกิดที่กระดาษแผ่นสอง โยมดูดีๆนะอันนี้ไม่ใช่มายากล นะ อันนี้เป็นสัจจะความจริง เราดูสีเขียวที่กระดาษแผ่นแรกนะ หายไปแล้วไปเกิดที่กระดาษแผ่นสองเนี่ย นะ สีเขียวที่กระดาษแผ่นแรกค่อยๆลอยไปในอากาศแล้วไปแปะมาหรือเปล่า ไม่ใช่ใช่ไหม สีเขียวที่กระดาษแผ่นแรกต้องดับไปก่อนแล้วเกิดลำแสงแล้วเข้าไปชนกระดาษแผ่นที่สอง จึงเกิดสีเขียวอันที่สองถูกต้องไหม ดังนั้นสีเขียวอันแรกกับสีเขียวอันที่สองอันเดียวกันไหม คนละอันกันเพราะอันแรกดับไปแล้วแล้วค่อยไปเกิดอันที่สอง ก่อนจะเกิดอันที่สองต้องมีลำแสงก่อนด้วยใช่ไหม เป๊ะเลยไหม ก่อนจะมีวิญญาณต้องมีมโนก่อนทุกครั้ง เห็นไหม โอ้โหผู้เจ้าหาอุปมาได้ยังไงเนี่ยโยม ย้อนนึกไปถึงตอนท่านใคร่ครวญหาอุปมานะโอ้โหใช่ไหม เนี่ย ภูมิปัญญาของผู้เป็นสัพพัญญู <coughs> พระองค์จึงบอก ยากจะหาอุปมา ท่านใช้คำว่าแม้จะอุปมาก็กระทำได้ไม่ใช่ง่าย แต่ก็ทำได้ด้วยพระปัญญาของพระศาสดาของเรา ดังนั้นการที่วิญญาณเนี่ย <coughs> หายจากที่หนึ่งไปปรากฏอีกที่หนึ่ง นะ จึงไม่ใช่วิญญาณเนี่ยวิ่งไป จากตรงนี้ไปตรงนี้ แต่เพราะวิญญาณดับ และวิญญาณเกิดใหม่ ก่อนจะเกิดใหม่ต้องเกาะมโนก่อน ดังนั้นถ้าเราเห็นในผังจิตมโนวิญญาณเนี่ยเราจะเห็นว่าพอพ้นจาก อสังขตะเนี่ยเข้ามาสู่ระบบสังขตะ อวิชชามีปุ๊บเนี่ยมโนมาก่อนเลย แล้วมโนเนี่ยมีอาการที่พุ่งไปเหมือนลำแสงสุริเยเนี่ย พระองค์เรียกอาการพุ่งไปนี้ว่าณตินอนหนูตอเต่าสระอิณติ ณติแปลว่าการโน้มไป <coughs> เมื่อการโน้มไปมีเนี่ยพระองค์บอกว่าอะไร อาคติคติการมาการไปมี การมาการไปมีเราเลยรู้สึกว่าปึ๊บแสงนี่ปุ๊บปุ๊บมันวิ่งมาวิ่งไปเนาะแต่จริงๆไม่ใช่นะ เวลาเรานั่งสมาธิดูลมหายใจเข้าออกเหมือนกันเราเหมือนรู้นั่นกลับมาลมไปรู้นี่กลับมาลม แรกๆเรานึกว่าจิตมันวิ่งไป เราก็มักจะมาบ่นว่าจิตฉันวิ่งไปนู้นวิ่งไปนี้นะ <coughs> นะเอามันไม่อยู่เลยฟุ้งมากเหลือเกิน นะ จริงๆมันไม่ได้วิ่งไปไหนมันเกิดมันดับมันเกิดมันดับของมันเฉยๆแค่นั้นเองนะ ไอเราเนี่ยตัณหาความอยากเราวิ่งไปเองเนี่ยไปจับโน่นจับนี่นะ ดังนั้นสัจจะตรงนี้ จึงทำให้เราเห็นว่า วิญญาณแล่นไปท่องเที่ยวไปไม่มี ขณะที่ หายจากตรงนี้ไปเกิดตรงนี้ มันไม่ได้ลอยไปทั้งตัวไปแปะไม่ใช่มันดับก่อน พระองค์จึงบอกขณะที่มีการมาการไปจะมีตายและมีเกิด แสงสีเขียว หายจากตรงนี้ไปเกิดใหม่ปั๊บนะ องค์ความรู้ของเราตรงนี้เป็นกิริยาที่รู้แจ้งเคยรู้ลมปุ๊บไปคิดไปรู้ความคิด นะ มันเร็วมาก เราเลยนึกว่าองค์ความรู้เราต่อเนื่อง คิดว่าจิตเนี่ยเกิดต่อเนื่องตลอด ก็เลยคิดว่าวิญญาณหรือจิตไม่ตาย นะ พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าขณะที่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะมีการตายและมีการเกิด บอกตายก่อนด้วยนะนั่นคือ รัศมีอันแรกต้องดับก่อนแล้วรัศมีอันใหม่ถึงเกิด จุติบวกอุปาตะคือจุตูปปาโต ขณะที่มีอาคติคติมีการมาการไปจะมีตายและมีเกิด ตรงเป๊ะไหมเป๊ะมากพระเจ้าไล่ลำดับเห็นนะ โอ้โหเป๊ะจริงๆขณะที่มีอาคติคติ จุตูปปาโตโหติ แต่ถ้าอาคติคตินโหติจุตูปปาโตก็นโหติไม่มี ถ้าการโน้มไปไม่มีการมาการไปจะไม่มี ถ้าการมาการไปไม่มีตายเกิดจะไม่มี แต่ถ้าการโน้มไปมีการมาการไปจะมี ถ้าการมาการไปมีตายเกิดจะมี นะ นี่สัจจะความจริง <coughs> ดังนั้นเวลาตายเกิดพระองค์เอาตายเกิดของจิตเลยตัวใจเลย นะ เอาตัวนี้เป็นหลัก นี่ นะ ดังนั้นนี่คือธรรมะที่ปราณีตที่ลึกซึ้งที่ปราณีตแต่ รู้ได้ นะดังนั้น อาตมาค่อยๆไล่ลำดับการอธิบายอย่างนี้อาตมาเชื่อว่าคนในห้องวันนี้เข้าใจได้ นะ เราจะเข้าใจเลยว่าวิญญาณล่องลอยไปเนี่ยไม่มีไปเวียนเกิดเวียนตายที่นั่นที่นี่ ดังนั้นวันนี้ชาวพุทธเรา เลิกพูดว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดได้ละ เพราะว่าเรามีเหตุผลพอละ นะมีพระสูตรเพียงพอ นะ แล้วผู้ที่เวียนว่ายตายเกิดคือใครล่ะแหมมันแล้วใครล่ะมันรับกรรมอยู่เรื่อยๆนะ พระศาสดาบอกใคร สัตตานังหรือสัตว์นะ พระองค์บอก พระองค์ใช้คำนี้ก็คือสัตตะหรือสัตตาหรือสัตโตหรือสัตตานังหรือสัตโตติเนี่ย พระองค์บอกว่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกแล่นไปอยู่ท่องเที่ยวไปอยู่ในสังสารวัฏ บางคราวแล่นจากโลกนี้สู่โลกอื่นบางคราวแล่นจากโลกอื่นสู่โลกนี้ เพราะความที่เขาไม่รู้ซึ่งอริยสัจทั้งสี่ ดังนั้นพระองค์ก็บอกเราและเธอทั้งหลาย ต้องท่องเที่ยวไปแล้วในสังสารวัฏตลอดกาลยืดยาวนานถึงเพียงนี้ เพราะความที่ไม่รู้ซึ่งอริยสัจทั้งสี่นั่นเอง เห็นไหม ดังนั้นสัตว์เป็นผู้แล่นไปท่องเที่ยวไปไม่ใช่ใคร ไม่ใช่วิญญาณ เห็นไหม สิ่งที่เราฟังมารู้มา คาดเคลื่อนมันก็เยอะ นะดังนั้นถึงว่าศรัทธาสัมปทาต้องเชื่อการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า แล้วเข้ามาหาองค์ความรู้ของพระพุทธเจ้านะ ว่าพระพุทธเจ้าเท่านั้น มีแต่คำพูดที่ถูกไม่มีผิด เท่านั้นเลย